สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำรถตักล้อยางนะคะ คันนี้จะเป็น KUBOTA รุ่น RA ห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ เครื่อง KUBOTA สี่สูบ เดี๋ยวเราชมสาธิตกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ บุ้งกี๋จะตักได้อยู่มา ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด คิวนะคะ แขนนะคะจะยกได้สูงประมาณ สามจุดสอง นะคะ สามจุดสอง เมตร เป็นเอวอ่อนนะคะ สำหรับใครที่หานะคะ รถตักที่ตักประมาณ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด คิวนะคะ คันนี้ มาแล้วนะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซลนะคะ KUBOTA สี่สูบ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ หรือว่าเข้ามาเทสนะคะ สินค้าที่หน้าร้านนะคะ MPV ของเราจะอยู่แถวเคหะบางพลีสมุทรปราการค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆดีกว่า นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ